ที่บอกว่าทุกข์เกิดขึ้นในใจ มันอาศัยการกระทบและมีการปรุงแต่งขึ้นมาในใจ ผมก็เลยยกตัวอย่างง่ายๆนะให้พวกเรานึกออกก็คือว่า สิ่งที่กระทบมาเนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย ดูเหมือนมันจะอยู่ข้างนอกแล้วมันกระทบมาแต่ว่าเราเนี่ยเอาสิ่งเนี้ยเข้ามาไว้ในใจ จากนั้นมันก็เกิดการยึดถือในใจ ก็เลยเป็นทุกข์นะ ทีนี้มันมีอีกอันนึงก็คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ตรงนี้ก็อาจจะดูยากนิดหนึ่งละเพราะมันเริ่มเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเป็นต้นเหตุจากข้างในออกมา ที่พอเราบอกว่าการกระทบ แล้วให้มันอยู่ข้างนอกได้ไหม ในทางปฏิบัติมันบอกว่าทำไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ากระทบเข้าไปเนี่ย มันไปที่ใจเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะให้ท่านดู ผมอยากจะตั้งคำถามง่ายๆนะ ให้ทุกคนมองมาที่ผม เห็นผมนั่งอยู่ข้างหน้านะ ข้างหน้าห้องปฏิบัติธรรมถูกไหมครับ เห็นผมนั่งอยู่ข้างหน้าห้องปฏิบัติธรรม ในความจริงเนี่ย ทุกคนมองมาที่ผมครับ เขาบอกว่าเมื่อแสงกระทบวัตถุแล้วสะท้อนเข้าไปในลูกตาของทุกคนสมมติว่านี่เป็นลูกตาถูกไหม กระทบเข้าไป ภาพของผมเข้าไปอยู่ผ่านรูม่านตา แล้วก็ไปกระทบกับผนังเนี่ยผนังตา ด้านหลังเนี่ย จะเป็นภาพกลับหัวตอนนี้เห็นภาพผมกลับหัวไหมครับ ไม่เลย ก็เห็นนั่งปกตินี่ ถ้างั้นดูต่อนะครับ แล้วตรงไหนที่กลับหัว ภาพที่อยู่ในตาของเราเนี่ย ถูกกลับ ให้เป็นปกติ ที่สมอง in our brain ถ้างั้นผมหยุดไว้ตรงนี้ก่อน ผมถามว่า ตกลง ที่ท่านกำลังมองเห็นผมเนี่ย ท่านเห็นผมนั่งอยู่ตรงนี้จริงๆ หรือ ท่านเห็นผมในสมองของท่าน พอนึกออกไหมว่าผมกำลังจะบอกว่าอะไร เราไม่ได้เห็น คนอื่นอยู่ข้างนอก แต่เราเห็นทั้งหมดในโลกเนี่ยอยู่ใน สมองตามเข้าไปก่อน อยู่ในสมองของเราเอง มันเหมือนโทรศัพท์มือถือ ถ้าเรา ถ่ายรูป ภาพ สมมติว่าอยู่ข้างนอก นะ คุณวรรณาอยู่ข้างนอกปุ๊บถ่าย แล้วเรามาเห็นภาพที่ในจอ ถ้าผมบอกจอคือใจล่ะ คือเรามองเห็นข้างนอก แต่จริงๆเราไม่ได้เห็นออกมาข้างนอก จริงๆเราเห็นอยู่ข้างในใจของเราเอง นี่คือวิทยาศาสตร์ที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว รู้ป่ะไม่รู้ละแต่ว่านี่คือความจริงก็แล้วกัน นี่คือความจริงของทุกคนในโลก อันเนี้ยเราจะเห็นว่าเมื่อแสงกระทบเข้ามาในลูกตาของเราเนี่ย มันจะส่งกระแสไฟฟ้าผ่าน rod and cone เมื่อกี้เนี่ยนะ แล้วก็มาที่สมอง จากนั้นสมองก็จะดีโคดแสงสีที่ส่งมาเป็นรหัส ด้วยกระแสไฟฟ้าเนี่ย สร้างภาพอีกครั้งหนึ่ง ถ้างั้น ที่เรากำลังสร้างภาพของที่กำลังมองเห็นผมอยู่ข้างนอกเนี่ยท่านไม่ได้เห็นผม แต่ท่านเห็นภาพเสมือน คือภาพในกระจกอะ ที่อยู่ในสมองของเราเองอะ อยู่ในใจของเรานั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ท่านเห็นทุกวันทุกเวลาทุกวินาที ท่านมองไปที่พระประธาน ท่านไม่เคยเห็นพระประธานจริงๆอะ แต่ท่าน เห็นพระประธานผ่านเข้าไปจนกระทั่งสร้างภาพใหม่ ผมขอเรียกมันว่าภาพเสมือน เพราะภาพในกระจกหรือภาพในมือถือที่ท่านเซลฟี่เนี่ย สมมติว่าเราเซลฟี่เนี่ย เราก็จะมีภาพของเราอยู่ ในจอ ผมถามว่าภาพในจอเนี่ยคือภาพเราหรือเปล่า ท่านก็บอกไม่ใช่เรานั่งอยู่นี่ แต่นั่นเป็นภาพที่ถ่ายก็คือภาพเสมือน เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นภาพ ทีนี้ ที่ท่านเห็นผมท่านไม่ได้เห็นผม ตัวเป็นๆไง แต่ท่านเห็นภาพเสมือน ในใจ ดังนั้นที่ผมบอกว่าตาหูจมูกลิ้นกาย เราหยุดมันไว้ข้างนอกไม่ได้ไง เพราะทุกครั้งที่เราได้ยิน เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูสัมผัสก่อนแล้วกันนั่งปวดขาไหมครับปวด นั่งนานก็ปวด นะ ถ้าจุ่มลงไปในน้ำร้อนก็ อุ้ยนะร้อน ถ้าสมมุติว่าแก้วนี้ร้อน เขาบอกว่ามือของเราเนี่ยผิวหนังของเรามีเซ็นเซอร์เต็มไปหมดเลยนะ พอจับปั๊บ ความร้อนจะสัมผัสเซ็นเซอร์ที่ผิวหนังเรา จากนั้นมันก็จะส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ย200 ไมล์ต่อชั่วโมง กระแสไฟฟ้าที่วิ่งจาก นิ้วสัมผัสของเราที่รับความร้อนอันเนี้ยแล้วก็ส่งปื๊ด200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผ่านไขสันหลังขึ้นไป แก้วนี้ร้อนถูกไหมครับ ปั๊บปื๊ดสมองได้รับโค้ด แล้วก็บอกอ้าวนี่ร้อนนี่ สมองโดนแก้วป่ะครับไม่โดนนะ นี่ร้อนนี่ จากนั้น สั่งกลับ ให้ อุ้ย ตกลง ที่เราบอกว่า เราร้อนจังเลยเราก็เลยปล่อยแก้ว จริงๆเป็นปฏิกิริยาตอบสนองตามธรรมชาติ ที่เราเรียกว่าสัญชาตญาณ เราไม่ใช่เป็นคนสั่ง ทุกอย่างทำงานกันอัตโนมัติหมด ถ้ามีคนบอกว่าฉันเป็นคนร้อน ฉันเป็นคนปล่อยแก้ว ผมว่ามันก็ฟังแปลกๆแล้วล่ะ นะ แต่ทุกคนในโลก 8,000 ล้านคนพูดอย่างนี้หมดเลย ท่านกำลังนั่ง ขัดสมาธิปวดขานะ มันมีความรู้สึกหนึ่งที่ปวดขา แต่มันจะใช่ปวดขาไหม มันส่งสัญญาณไปที่สมอง สมองจะรับรู้ว่าความรู้สึกนั้นคืออะไร จากนั้นส่งสัญญาณกลับ เพราะว่ามันมี ระบบการทำงานอัตโนมัติอยู่ที่เรียกว่าสัญชาตญาณ ปกติทุกคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงาน นึกภาพดูนะครับท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้กันทุกคน ทีนี้วันนี้ท่านต้องลงไปนั่งอยู่ข้างล่าง ขัดสมาธิ สักพักหนึ่งท่านจะเริ่มเจ็บ เพราะมันไม่ใช่ท่าที่เราคุ้นเคย พอมันเริ่มเจ็บมันจะเกิดความบีบคั้นและส่งไปที่ใจ จากนั้นมันมีกลไกอัตโนมัติที่ ป้องกันไม่ให้ร่างกายเนี่ยบาดเจ็บ มันจึงบังคับให้ยืดขา แต่ทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิ เราจะไม่ยืด เพราะฉะนั้นความเจ็บจะค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้น จาก1เป็น2 2เป็น3ท่านเคยคุ้นกับการนั่งอย่างเงี้ยท่านว่านั่งอย่างเงี้ยนานๆเมื่อยไหม เมื่อยเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น เมื่อความเมื่อยหรือความปวดเนี่ยขึ้นระดับ1 2พอถึง3ปั๊บเราจะขยับ สมมติโทษนะ แล้วเราก็นั่งทำงานต่อไป มันก็จะหายไปแป๊บหนึ่งขยะที่เราเคยแล้วเดี๋ยวมันก็เอาอีก1 2 3เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำถ้าเรากล้องวงจรปิดจับไว้เนี่ยเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราขยับ คือมันจะเป็นกลไกอัตโนมัติที่ทำงานกันทั้งวันหรือแม้แต่ท่านนอนหลับเนี่ย ไอ้การพลิกตัวทั้งหลายมันก็มาจากกลไกพวกนี้ที่ มันทำกันตามธรรมชาติเพื่อให้รักษาร่างกายของเราเอาไว้ แต่ พอถึงจุด ปกติ3เราจะต้องขยับโดยธรรมชาติแต่พอมานั่งสมาธิ ปวดถึง3รู้ลมไว้ เราไม่ขยับ4 5โอ้ย รู้ลมไว้ มันมีกลไกที่เคยทำงานได้แล้วมันทำงานไม่ได้ แล้วจนกระทั่งถึง5อ่ะเป้งพอดี ออกจากสมาธิ ก็ โอ้ยค่อยชั่วหน่อย มันก็ค่อยๆหายไป จากนั้นมานั่งอีก2ครั้งวันพรุ่งนี้มานั่งใหม่ พอขึ้นถึงระดับ3มันก็เหมือนจะขยับแต่เราไม่ขยับ4มันเคยผ่านมาแล้วเมื่อวาน5พอมันถึง5ทีนี้จาก3ขยับไปถึง5นี่คือกลไกอัตโนมัติของร่างกาย เมื่อความปวดขึ้นมาถึงระดับ5แล้วไม่ขยับมันเริ่มรับรู้แล้ว ว่าไม่ตาย และไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นดังนั้นคนที่นั่งสมาธิบ่อยๆหรือนั่งอยู่ในท่านี้บ่อยๆก็จะนั่งได้นานกว่าคนที่ลงไปนั่งครั้งแรก นี่คือระบบการทำงานตามธรรมชาติซึ่งไม่มีอะไรเลย สมมติว่าท่านนั่งต่อไปเรื่อยๆอีกหนึ่งจากวันเป็นเดือนเดือนเป็นปี ท่านจะนั่งเป็นชั่วโมงก็ ปวดไหมก็ปวดเหมือนกันนะอาจารย์แต่ก็ไม่ได้อะไรนักหนา มันก็จะเริ่มกลายเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ แล้วบอกอ๋อก็มันเคยชินไง ก็ถูกจะเรียกว่าเคยชินมันก็เคยชินนั่นแหละ แต่ตอนนี้เราลึกเข้าไปถึงระดับการทำงาน ของมันเลย ไอ้คำว่าเคยชินคืออะไร คือสิ่งเหล่านี้ที่มันเริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆโดยที่เราก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมันเลย นี่คือระบบการทำงานอัตโนมัติถ้าผมเปิดต่อไปอีก สมมติว่าแม่ครัวกำลังผัดกระเพรา ก็จะ มีฮัตชิวมีอะไรกันด้วยนะ โอ้โหได้กลิ่นหอมจังเลย เราก็บอกหอมจังเลย เราลองมาดูการทำงานจริงๆที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง กลิ่นคือเคมีที่อยู่ปนอยู่ในอากาศ แล้วมันมากระทบขนจมูก ขนจมูก ส่งสัญญาณไฟฟ้าจากการที่ได้รับเคมีเนี่ยผ่านขนจมูกแล้วส่งกระแสไฟฟ้าไปที่สมอง ผมถามว่าสมองได้กลิ่นพวกนี้ด้วยเหรอ เปล่า แต่มันดีโคดกลับสารเคมีโหไข่เจียวหอมจังเลย จากนั้นเราก็ยึดถือกลิ่นนั้น ว่าเป็นความหอมความเคยคุ้นของเรา เราจะสังเกตไหมว่านี่คือกระบวนการตามธรรมชาติทั้งหมดเลย แต่มันถูกยึดถืออยู่เบื้องหลัง ว่าเราชอบกลิ่นนี้ เราไม่ชอบกลิ่นนี้ อันเนี้ยกลิ่นไข่เจียวแต่ไม่ฉันไม่ชอบเลย ซึ่งเป็นเคมีที่อยู่ในอากาศแล้วกระทบส่งผ่านสัญญาณไปที่สมอง แล้วก็แปลเป็นกลิ่น สมองแปลเป็นกลิ่น สมองไม่ได้กลิ่น แต่เอาโค้ดที่ขนจมูกส่งขึ้นไปมาแปลกลับ ฟังแล้วงงจริงๆ กับความรู้สึกที่มนุษย์ 8,000 ล้านคนรู้สึกกันมาตลอด เราไม่เคยได้กลิ่นอะไรเลยจริงๆ สมองเป็นคนบอก ตกลงภาพที่พวกเราเห็น ก็ผ่านกระแสไฟฟ้าแล้วก็สร้างภาพขึ้นมาใหม่ในใจของเรา ที่มันไม่ได้มีความหมาย ถ้ามีใครพอจะเข้าใจระบบของทีวีนะ หรือโปรเจคเตอร์ก็ตามนะ ตอนนี้เราเห็นภาพพระถูกไหมครับเป็นรูปพระ ถ้าผมขยาย ภาพเนี่ยออกไปเรื่อยๆ ทุกคนจะนึกออกว่ามันจะเห็นเป็นเม็ดๆคือมันจะเป็นตารางเป็นช่องๆที่เขาเรียกพิกเซล ซึ่งแต่ละช่องจะแสดงสีของมันตามคำสั่ง ที่อยู่เบื้องหลัง เช่นเอาตรงนี้จุดนี้เป็นสีขาว แล้วก็เราจะเห็นแสงเงาตรงนั้นก็จะเป็นสีเทาอ่อน ซึ่งจุดเล็กมากเลยคือต่างคนต่างแสดงสี แล้วเราเอามารวมกัน แล้วก็สะท้อนเข้าไปในใจ คือไอ้ขนที่อยู่ในเนี้ย มันก็แสดงส่งกระแสไฟฟ้าเป็นสีเป็นดอทๆเหมือนกัน ไปที่สมอง แต่สมองเนี่ยมีความทรงจำที่ทางธรรมะเรียกว่าสัญญา สัญญาเนี่ยเป็นคนกลับมาแปล ไอ้ดอทดอททั้งหมดที่รวมกันเนี่ยให้กลายเป็นภาพอะไร คืออะไร นะเขียวเหลืองแดงฟ้าอะไร จากทุกอย่างเนี่ยในสมองก็ถูกแปลขึ้นมาความจริงมันแปลจบตรงนี้ แต่มันมีความรู้สึกหนึ่ง ที่เป็นความเคยชินเดิม พอใจกับไม่พอใจไอ้แสงพวกเนี้ย แล้วมันก็ยึดถือขึ้นมาว่ามันเป็นคนเห็น อย่างสมมุติว่าความรู้สึกเนี่ย ความรู้สึกหนึ่ง
This is the venue they chose for their fake auditions for an advert for lip balm.
We're hoping that we can use part of this in a national commercial, right?
Mhm. Okay.
And this is a test on some lip balms that we have over here.
Okay.
And these are our models who are going to help us, Roger and Matt.
Okay. Okay.
And we have our own lip balm and we have a leading brand.
Okay.
Would you have any problem kissing our models to test the lip?
No. <laughs>
You wouldn't?
No.
You think that was fine?
<laughs> That would be fine. <laughs>
Okay. So that this is a blind test, I'm going to ask you to go ahead and put a blindfold on.
Okay.
Okay, now can you see anything?
No.
Hold up so you can't even see down.
Okay.
It's completely blind now, right?
Yeah. Yes.
Okay. Now what I'm going to be looking for in this test
Mm-hmm.
is how soft it makes the lips, okay? The texture, all right?
Mm-hmm.
And maybe if you can discern any flavor or not.
Okay.
Have you ever done a kissing test before? Are you excited? Take one step in. Okay, now I'm going to ask you to pucker up big and lean in just a little bit, okay? Okay. All right?
เอาล่ะผมถามคำถามง่ายๆว่า ผู้หญิงเนี่ยจูบกับใครครับ จูบกับใคร จูบกับลิง เอาล่ะคือเราก็รู้ทุกคนน่ะว่าจริงๆในใจเขาน่ะเขารู้สึกว่าจูบกับในแบบ ถ้าเขาจูบกับลิงจริงๆอ่ะผมว่าก็ผลักหัวลิงกระเด็นไปแล้วล่ะ แต่ความรู้สึกคือเขาจูบกับในแบบเพราะดูจาก อะไรทุกอย่างหน้าตา แววตาหรืออะไรเงี้ยเขาจูบกับในแบบ ให้ทุกคนทำมือ อย่างนี้ครับ ทุกคนเนี่ยทำมืออย่างนี้นะ แล้วแปะเข้าไปที่ปาก เราลองดูดีๆนะว่าผู้หญิงคนนี้ ที่สัมผัสกับที่เราเรียกว่าปากลิงอ่ะมันมีสัมผัสอยู่แค่นี้ ท่านรู้สึกไหมกำลังจูบกันในแบบ ไม่ เพราะท่านไม่ได้อะไร ทำไมผู้หญิงคนนี้จึงดูดดื่มทั้งที่สัมผัสมีแค่นี้ เพราะ ภาพเดิมที่กระทบ เสียงหรืออะไรก็ตาม ที่มันกระทบแล้วมันเข้าไปอยู่ในใจ แล้วมันยังค้างอยู่ จากนั้นเขาเอาสิ่งที่ค้างเนี่ยมาสร้างภาพ แล้วเมื่อการกระทบมาถึง เขารวมกับทุกภาพเอาไว้ คือคำว่าเขาไม่ใช่เขานะคือระบบการทำงานโดยอัตโนมัติของมนุษย์ ที่สับสน มันจึงกลายเป็น ความสุขความทุกข์ขึ้นมา ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยมีแค่นี้ นึกออกหรือยัง ความจริงจริงๆเลยนะมีอยู่แค่นี้ ผู้ที่หมดการปรุงแต่งแล้วจริงๆเนี่ย มันจะไม่เป็นแบบนี้ ดังนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่ก่อขึ้นมาสิ่งที่สร้างภาพขึ้นมาสิ่งที่ยึดถืออยู่ในใจเนี่ย มันทำให้เกิดอารมณ์ แล้วอารมณ์เนี่ยมันเป็นสุขเป็นทุกข์ไปเรื่อยๆทั้งวัน จากภาพในใจจากสิ่งที่เข้าไปยึดถือ ในความเคยชินเนี่ยทันทีที่เราได้ยินคนว่าในการที่เห็นคนที่ไม่ชอบใจ ปั๊บก็มันมาเลยอ่ะ มันมาเลย มันมาก่อนเราอ่ะเสร็จแล้วเราต้อง มารู้ลม มาสงบมันหน่อย นะ เราต้องมานั่งรู้ลมเพื่อให้ตั้งความสร้างความตั้งมั่นหรืออะไรขึ้นมา เอาละผมเพียงแต่ต้องการให้เราเห็นภาพว่า ทำไม การฟังธรรมเฉยๆเนี่ย ถึงออกจากทุกข์ไม่ได้ ผมไม่ได้บอกว่าออกจากทุกข์ไม่ได้ 100% นะออกจากทุกข์ได้ สัก 30-50% แต่อีก 50% ออกไม่ได้ ทำไมเนื่องจากว่าสมมติว่าเรากำลังขับรถเราโดนรถตัดหน้าหรือเราอาจจะแล้วมันบีบแตรไล่หลังเรายั่วขึ้นมาอะไรวะ ทำไมต้องบีบแตรด้วยทำไมต้องอย่างเงี้ยเราโมโหขึ้นมาเสร็จแล้วก็ ช่างมันเถอะแล้วก็หายไป จะเห็นว่าความทุกข์แบบเนี้ย มันไม่ได้เกาะกินอะไรเยอะแยะมากมาย มันสามารถหายไปได้อย่างรวดเร็วเลย แล้วความทุกข์แบบไหน ที่มันทำท่าเหมือนจะไม่ง่ายล่ะ คนบางคนสมมติว่าเลี้ยงน้องหมาหรือสุนัขเนี่ยอยู่กับมันมาผูกพันกับมันมา แล้วมันเสียชีวิตหรือมันตายเนี่ย โอ้ยทุกข์ไม่มีอะไรเหมือน อีก2 อาทิตย์สามีตาย ทุกข์ไม่เท่าน้องหมา จะบอกว่าเขารักสามีน้อยกว่าหมาเหรอ เขาก็เลยไม่ค่อยทุกข์กับสามีตาย ผมว่าเรามาดูเบื้องหลัง ในจิตใจดีกว่า เนื่องด้วยความผูกพันกับน้องหมาสุนัขที่เลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กดูแลกันเนี่ยมันเกิดความผูกพันในใจแน่นมาก เอาสามีเขาก็สนิทนะ ก็มันไม่เท่าเอาง่ายๆว่ามันไม่เท่า เมื่อความผูกพัน ในสองสิ่งที่มันไม่เท่ากัน มันจึงก่อความยึดถือไม่เท่ากัน ยึดมาก ทุกข์มาก เรื่องมีแค่นี้ ที่อยู่เบื้องหลังในจิต ยึดน้อยทุกข์น้อย ไม่ยึดไม่ทุกข์ ความต่างกันมันคืออะไรรู้ไหม ที่มันทำให้ทุกข์คือยึดมากที่บอกว่าทุกข์มากเพราะมันก่อความรู้สึกเป็นตัวตนมาก มันก่อความรู้สึกเป็นตัวตนมากมันจึงยึดเอาไว้แน่นแล้วก็มาก มันเป็นเรา เป็นเขาค่อนข้างชัดเจนมันจึงยึดกันแน่นอยู่ข้างใน โลกทั้งหมดอยู่ในนี้ การกระทบทั้งหมดมันสร้างโลกในนี้ เราเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นที่จูบกับลิงเพราะว่าใจจริงของเขาเนี่ยเขาปรารถนาก็ชอบในผู้ชาย คนนั้นในแบบหล่อสองคนนั้นเขาก็ในใจเขาก็สร้างการจูบสัมผัสเกิดขึ้นเพียงเท่านี้ แต่เขาสร้างขึ้นมาในโลกในใจของเขาว่าเป็นผู้ชายรูปหล่อ แต่นั่นเพราะเขาถูกปิดตา แล้วทีนี้ถ้าเราเปิดตาเห็นกันเลยล่ะ มันจะสร้างได้ไหม ได้แน่นอน ทุกวันนี้ท่านอยู่กับแฟนท่านไม่ได้หลับตานะครับ <laughs> ท่านลืมตาเจอกันตลอด ผมจะทำให้ดู3 คนเนี่ย สมมติว่าจับที่แขนท่านทั้ง3คนเลย คนแรกคนที่ท่านไม่ชอบ ไปให้พ้นไป จับเท่าเดิม คนที่สองเป็นคนที่ท่านชอบมาจับที่เดิม น้ำหนักเท่าเดิม สัมผัสเท่าเดิมไหมเท่าเดิมสัมผัสเหมือนกันเลย คนที่สอง ที่ท่านชอบท่านมีความสุขที่เขามาจับเท่าเดิม คนแรกจับท่านเกลียดคนที่มานวดแล้วท่านบอกไปให้พ้น มันก็จับเท่าเดิมนี่แหละ คนที่สองก็จับเท่าเดิมนี่แหละ หมอนวดที่มาก็จับเท่าเดิมนี่แหละ เห็นไหมว่าเรื่องทั้งหมดเปลี่ยนแปลงที่ ใจของเราเอง ปัญหาของโลกใบนี้ไม่ได้อยู่ที่คนข้างนอก มันอยู่ในใจของทุกคนเอง ถ้าเราจะทุกข์เราสร้างมันเอง ผมใช้คำว่าเราไปก่อนนะ ถ้าเรามีความสุขก็เพราะเราปรุงมันเอง อ้าวแล้วถ้าเราเฉยๆมันมีสองเฉยนะ ถ้ามีคนมานวด เขานวดดีไหมเธอมันเฉยๆอ่ะโอเคนี่เฉยๆหนึ่ง กับอีกเฉยหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีอารมณ์ อย่างหมอนวดที่มานวดเนี่ยไม่ได้มีอารมณ์แล้วก็บอกใช่ใช่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ปวด โอ้กดนี่ใช่เลยเนี่ย คืออันนี้เป็นแฟกต์ธรรมดา พรุ่งนี้ผมจะค่อยๆบอกไปว่า เราจะเดินทางต่อกันยังไง